ดินแดนแห่งนี้อันตรายมาก ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านมาทำอะไรที่นี่ อาจารย์ของภรรยาข้าได้รับบาดเจ็บจำเป็นต้องใช้หนอนไหมหิมะในการรักษา พวกเรามาที่นี่เพื่อตามหามัน ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าเนี่ยนะจะมาตามหาหนอนไหมหิมะ ล้อข้าเล่นหรือเปล่า จากที่ดูเจ้าเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ส่วนภรรยาเจ้า ดูจากลมปราณแล้วน่าจะเป็นแค่นักศิลปะการต่อสู้ระดับหก ถ้าไม่ใช่เพราะว่าพบพวกข้าเข้า จากความสามารถของเจ้าสองคนคงได้ถูกอสูรฉีกเนื้อหนังไปนานแล้ว พี่หนิงเฉิงท่านพูดอะไรของท่าน ข้าพูดความจริง พวกโง่นี่ไม่รู้จักประมาณตนเอง เจ้าน่าละอ่อนชื่อจวินเย่หลี ชีเย่มองมันด้วยสายตาชื่นชมให้ตายสิเฮ้ย ไม่รู้ว่าจะส่งผลต่อแผนการแต่งงานของข้ากับซีเย่ไหม ยังไงมันก็เป็นแค่คนธรรมดา ถ้ามีอุปสรรคต่อข้าแล้วก็ ข้าจะบี้มันให้ตาย ไม่ต่างจากแมลงสาบเลยคอยดู ต้องขออภัยด้วย เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของข้าเอง นายน้อยเคหันเทียนหนิง หนิงเฉิง เขามักพูดจาไม่คิด แต่ว่ามันอันตรายมากสำหรับพวกท่านสองคนที่จะเดินทางไปที่นั่น มาร่วมกลุ่มกับพวกข้าไหม อีกอย่างพวกข้าก็กำลังตามหาหนอนไหมหิมะเช่นกัน พวกข้ามีแผนที่บอกตำแหน่งที่อยู่ของมัน ถ้าหาเจอข้ายินดีแบ่งให้พวกท่าน ไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงอยากให้ชายที่ชื่อจวินเย่หลี อยู่ข้างกายข้านานอีกสักหน่อย คิดไม่ถึงว่าแม่นางก็ตามหาหนอนไหมหิมะเช่นกัน หากเป็นเช่นนั้นก็คงต้องรบกวนแม่นางฉีแล้ว ข้าขอตัวพาภรรยาของข้าไปพักผ่อนก่อน หลังจากดื่มน้ำซุปนางก็หลับไป ร่างกายยังคงอ่อนแอต้องให้นางพักผ่อนมากๆ เขาปฏิบัติต่อผู้อื่นดูสุภาพและสง่างาม ขณะเดียวกันก็มองภรรยาด้วยสายตาที่อ่อนโยน ภรรยาเขาช่างโชคดีเหลือเกิน ที่ได้ผู้ชายเช่นเขาเป็นสามี คุณหนูใหญ่ดูท่าผู้หญิงคนนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ผู้ชายที่ชื่อจวินเย่หลีนั้นไม่เลวเลยทีเดียว ใช่เจ้าค่ะคุณหนูใหญ่ พวกข้ารู้ว่า เพื่อผลประโยชน์ของตระกูล ท่านจำใจต้องแต่งงานกับนายน้อยหนิงเฉิง เมื่อก่อนท่านไม่ใช่อยากหาคู่ครองที่เหมาะสมกับตัวเองมาตลอดหรอกหรือ แม้ว่าชายผู้นั้นไม่สามารถฝึกตนได้ แต่ด้านอื่นๆ ต่างไม่ด้อยไปกว่าใคร ท่านก็มอบหินวิญญาณให้ภรรยาเขา รีบๆหย่ากับเขาไปเสียเลย พี่หนิงเฉิงนิสัยไม่ดี เป็นนายร้อยเจ้าสำราญ ข้ารู้ว่าแต่งกับเขาข้าต้องไม่มีความสุข จึงอยากหาคู่ครองด้วยตัวเองมาตลอด ข้าฉีเย่เป็นสตรีที่มากความสามารถ ผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่คู่ควรกับข้า จนมาถึงตอนนี้มีเพียงจวินเย่หลีคนนี้ที่ทำให้ข้าหวั่นไหว ข้าต้องทำถึงขั้น ให้เขาหย่ากับภรรยาเชียวหรือ ขนาดหลับหยินโยยังจับมือข้าไว้นั่น จวินเย่หลีข้าเจ็บปวดใจมากเพราะมือของท่าน เจ็บปวดใจ ในสถานการณ์เช่นนั้นข้าไม่มีทางเลือก ขอเพียงเจ้าปลอดภัยจะต้องถูกเผา มืออีกกี่ร้อยรอบข้าก็ยินดี ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็หามันจนเจอ คุณหนูฉีแผนที่ของบ้านข้าช่วยเจ้าได้มากเลยทีเดียวใช่หรือไม่ ทีนี้ธาตุไฟในตัวน้องชายเจ้าก็จะรักษาหาย ถึงยังไงก็เป็นน้องเขยข้าในอนาคต ข้าจะต้องช่วยเขาอย่างสุดความสามารถ แต่ตามตำราโบราณกล่าวว่าหนอนไหมเหล่านี้สามารถควบคุมพลังหิมะน้ำแข็งสร้างเป็นผีเสื้อหิมะพันปีได้ ผีเสื้อหิมะพันปีมีพลังจู่โจมที่ร้ายกาจจะอยู่ภายใต้การควบคุมของหนอนไหม และไม่มีใครเข้าใกล้ ก็แค่สร้างมาจากพลังหิมะน้ำแข็งจะร้ายกาจแค่ไหนกันเชียว พวกเรามีกันตั้งมากมายจะกลัวอะไร นายน้อยให้ข้าเป็นคนนำเข้าไปก่อน ข้าจะจับหนอนไหมพวกนั้นมาให้หมด จะได้ให้คุณหนูฉีนำไปรักษาน้องชาย นางจะได้ชื่นชมในตัวท่านและยอมแต่งงานกับท่าน ฮ่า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 หยินโยเราต้องระวังที่นี่มีไอเย็นที่รุนแรง เกรงว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น อืม ข้าก็รู้สึกเช่นนั้น จริงสิจเวนเย่หลี ข้าเกือบหายดีแล้ว ท่านวางข้าลงเถอะ ยัง เจ้ายังไม่หายสนิท ให้ข้าอุ้มต่ออีกสักหน่อย ทำไมฉันรู้สึกว่าเขาใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่ออุ้มฉันเนี่ย